สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TLB Channel นะฮะ คลิปนี้นะฮะ ผมนะฮะ ก็จะมาสอนทุกคนนะฮะ ให้เอาปุ่มกดขึ้นมายังไงนะครับ เพราะว่าบางคนนะฮะ เข้าเกมมาใหม่แล้วเลือกผิดนะฮะ เลือกแบบเป็นไม่มีปุ่มนะฮะ แล้วจะเอาปุ่มกดขึ้นมายังไงนะฮะ แบบตัวอย่างนี้นะฮะ นี่เห็นไหมครับ ไม่มีปุ่มกดนะฮะ นี่ บางคนเลือกเอาตอนเข้าเกมใหม่ๆนะเลือกผิดนะฮะไม่มีปุ่มกดเราจะเอาปุ่มกดขึ้นมายังไงนะฮะวิธีทำนะครับ ก็ตอนอยู่ในเกมก็ได้นะฮะถ้าเราอยู่ในเกมแล้วเราก็กดฟังก์ชันนะฮะหัวบนนะฮะที่เป็นรูปหยุดนะฮะหัวบนนะฮะแล้วเข้าไปที่คำว่า Play Setting ครับ แล้วเลือกอันแรกครับ Control Type นะฮะ ให้เป็นคำว่า Classic ครับ นี่นะฮะ Classic คือแบบมีปุ่มนะฮะ Touch คือแบบไม่มีปุ่มนะฮะ ส่วน Direction Stick Type นะฮะ ให้เปลี่ยนเป็น Move อันนี้คืออะไร อันนี้หมายถึง Control ฝั่งซ้ายนะครับ ตัว Stick นะฮะ ตัวจอยเรานะฮะ ตัวที่บังคับนักเตะตัวที่บังคับนักเตะที่อยู่ฝั่งซ้ายมันจะเคลื่อนที่ตามนิ้วเรานะฮะเราลากนิ้วไปไหน ฝั่งซ้ายมันก็จะไปตามเราด้วยนะฮะอย่าไปเลือกคำว่า fix นะฮะถ้าเลือกคำว่า fix นี่หมายถึง มันจะอยู่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่เรา fix มันไว้ เอามันไว้ มันจะไม่เคลื่อนที่ตามนิ้วนะฮะเวลาเรากดแล้วมันจะหลุดนะฮะหลุดไม่เคลื่อนไหวตามนิ้วนะฮะเรียกคำว่า move นะฮะมันจะเคลื่อนไหวตามนิ้วเรานะครับผมส่วน cursor change นะฮะอันนี้ก็คือถ้าเอา manual คือกดเปลี่ยนตัวเอง กดให้มันไล่บอลเอง ไม่ใช่ auto นะฮะ auto นี่คือ assisted นะฮะอันที่2นะคือมันจะช่วยเข้าไล่บอลให้นะฮะเนาะเนี่ยพอกดแบบนี้แล้วเราก็ back กลับไปดูนะว่าปุ่มมันขึ้นมาหรือยังนะครับจะปรากฏปุ่มขึ้นมาแล้วนะฮะนี่ฝั่งซ้ายเราก็จะเป็นปุ่ม control นะฮะ control จังหวะมาแล้วนะฮะ control ผู้เล่นนะฮะฝั่งขวาเราก็จะเป็นกดก็จะขึ้นปุ่มส่งปุ่มยิง ปุ่มวิ่งนะครับปกตินี่ฮะวิธีเพิ่มปุ่มเข้ามานะฮะสำหรับคนที่ไม่มีปุ่มนะเนี่ยมาแล้วนะฮะ one two นะฮะก็มาสักลูกไหมไม่ได้นะฮะโอเคนะครับนี่คือวิธีการเพิ่มปุ่มนะฮะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะฮะถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่แวะเข้ามารับชมครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับ